เปิดรายได้ Han So Hee พี่สาวเกาหลี นางเอกผู้เกินคาดเดา ตั้งแต่บทบาทที่โดดเด่นของเธอในซีรีส์ The World of the Married ชื่อเสียงของนักแสดงสาววัย 29 ปี Han So Hee ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากแต่ก่อนรับเพียงบทเล็กๆ ในหนังหรือละคร แต่ปัจจุบันเธอกลายเป็นนักแสดงนำที่มีคนชื่นชอบเป็นจำนวนมาก ไม่เพียงแต่ความนิยมในฐานะนักแสดงเท่านั้น เพราะในปี 2022 เธอยังกลายเป็นราชินีพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเกาหลีใต้ โดยเธอเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ต่างๆ มากถึง 18 แบรนด์ ขณะที่แชมป์เก่าที่เรียกว่าเป็นกระดูกเหล็กของวงการ ใหญ่ตัวร้ายจอนจีฮยอน ก็มีแบรนด์สนับสนุน 14 แบรนด์ ขณะเดียวกันก็มีการให้ความเห็นว่า สิ่งที่ทำให้ Han So Hee กลายเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เกาหลีใต้คนใหม่ได้ ประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเทในงานแสดงอย่างหนักทำให้เธอได้รับรางวัลการันตีความสามารถ จนมีชื่อเสียงที่แข็งแกร่ง จนขึ้นแท่นฮันยูสตาร์อันดับต้นๆ มีรายงานว่าค่าใช้จ่ายสำหรับการจ้างนางเอกสาวเป็นพรีเซนเตอร์ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 35 ล้านบาท หมายความว่าการรับงาน 18 แบรนด์ที่ผ่านมาทำให้เธอมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 630 ล้านบาท แต่นั่นเป็นช่วงหลัง ขณะเดียวกันเมื่อไม่นานมานี้มีการเปิดเผยรายได้จากผลงานล่าสุดของนักแสดงสาวระบุว่า การสวมบทบาทเป็นยุนแชอกในซีรีส์สัตว์สยองคยองซอก ที่ต้องเล่นบทบูแอคชั่น เธอได้รับค่าตัวต่อตอนมากถึง 200 ล้านวอน หรือประมาณ 5.3 ล้านบาท ซึ่งผลงานนี้มาทั้งหมด 17 ตอน หมายความว่าเธอมีรายได้ จากซีรีส์เรื่องนี้มากถึง 3,400 ล้านวอน หรือประมาณ 90 ล้านบาทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามรายได้จากการแสดงที่เพิ่มขึ้นทำให้ตอนนี้ เรทค่าตัวของเธอถูกจัดอยู่ในรายชื่อเดียวกับนางเอก A-list จอนจีฮยอน และซงฮเยคโย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ